ให้เสียงภาษาไทยโดย อันทะมิตร
หมอครับ คนไข้พร้อมคลอดแล้วครับ
เค เริ่มเลยนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
วิวันดี
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องชีวประวัติของ Antonio Vivaldi กันนะครับ ชื่อเต็มของเขาคือ Antonio Lucio Vivaldi คีตกวีและนักไวโอลินชาวอิตาลีผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคบาโรก ได้รับการยกย่องฐานะผู้บุกเบิกการประพันธ์คอนแชร์โตสำหรับเครื่องดนตรีต่างๆ โดยเฉพาะไวโอลิน ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความท้าทายและการถูกลืมเลือน ก่อนที่จะกลับมาเป็นที่จดจำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่แน่
ในวัยเด็กของวิวัลดี วิวัลดีเกิดที่เมืองเวนิสเมื่อวันที่ 4 มีนาคม ค.ศ. 1678 ในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับดนตรี พ่อของเขา โจบันนี บัตติสตา วิวัลดี เป็นช่างตัดผมและนักไวโอลินประจำมหาวิหารเซนต์มาร์ก วิวัลดีได้เรียนรู้การเล่นไวโอลินจากพ่อ
พ่อคะสอนหนูเล่นดนตรีหน่อยค่ะพ่อ
ตั้งแต่อายุยังน้อย และมีพรสวรรค์สูงมาก
เออได้เลยลูกพ่อ
นอกจากดนตรีแล้ว เขายังได้เข้ารับการศึกษาทางศาสนา และได้รับการบวชเป็นบาทหลวงในปี ค.ศ. 1703 ด้วยสีผมสีแดงอันโดดเด่นทำให้เขาได้รับฉายาว่า อิลเปโรสโซ ซึ่งแปลว่า บาทหลวงแดง อย่างไรก็ตาม สุขภาพที่ไม่แข็งแรงเนื่องจากโรคหอบหืด ทำให้เขาไม่สามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้บ่อยนัก ทำให้เขามีเวลาทุ่มเทให้กับงานดนตรีอย่างเต็มที่
และต่อมาจะเข้าสู่ช่วงรุ่งโรจน์และชีวิตการทำงานของวิวันดี ในปีค.ศ. 1703 วิวันดีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นครูสอนดนตรีและผู้ดูแลวงดนตรี ที่สถานสงเคราะห์สำหรับเด็กหญิงผู้กำพร้าในเวนิส สถานที่แห่งนี้กลายเป็นเหมือนห้องทดลองทางดนตรีของเขา เนื่องจากนักเรียนมีความสามารถในการเล่นดนตรีที่สูงมาก ทำให้เขาได้ประพันธ์ผลงานคอนแชร์โตสำหรับวงออร์เคสตราของนักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วน ผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดในช่วงนี้คือ Le Quattro Stagioni หรือ Four Seasons ซึ่งเป็นชุดคอนแชร์โตสำหรับไวโอลินที่บรรยายถึงฤดูกาลต่างๆ อย่างงดงาม
ในฐานะนักประพันธ์เพลงและนักแสดงชื่อดัง วิวัลดีเดินทางไปทั่วยุโรปเพื่อกำกับโอเปร่าของเขา และแสดงดนตรีตามราชสำนักและโรงละครชั้นนำ เขาได้สร้างผลงานมากมายมากกว่า 500 ชิ้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคอนแชร์โตสำหรับเครื่องดนตรีหลากหลายชนิด เช่น ฟลูต เชลโล บาสซูน และแมนโดลิน รวมถึงโซนาตาและโอเปร่าอีกมากมาย ความนิยมในตัวเขาแพร่หลายทั่วยุโรป และเขาเป็นที่รู้จักในนามผู้เชี่ยวชาญด้านไวโอลินและคอนแชร์โต
ในช่วงบั้นปลายชีวิต ดนตรีในยุคบาโรกเริ่มลดความนิยมลง ประกอบกับรสนิยมทางดนตรีที่เปลี่ยนไปของผู้คน ทำให้ชื่อเสียงของวิวัลดีเริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว เขามีฐานะการเงินที่ตกต่ำ และตัดสินใจย้ายไปกรุงเวียนนา ประเทศออสเตรียในปี ค.ศ. 1740 เพื่อแสวงหาโอกาสจากราชสำนักของจักรพรรดิคาร์ลที่ 6 ผู้เป็นแฟนเพลงของเขา อย่างไรก็ตาม จักรพรรดิได้สวรรคตลงไม่นานหลังจากวิวัลดีเดินทางไปถึง ทำให้เขาต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างยิ่ง
โอ้พี่ผมยอมแล้วพี่ผมยอมแล้ว
วิวัลดีเสียชีวิตลงจากอาการติดเชื้อเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ค.ศ. 1741 ในวัย 63 ปี และถูกฝังลงในหลุมศพสำหรับคนยากไร้
หลังจากการเสียชีวิต ผลงานของวิวัลดีถูกลืมเลือนไปเกือบสองศตวรรษ แต่ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คีตกวีและนักวิชาการได้เริ่มค้นพบและตีพิมพ์ผลงานของเขาอีกครั้ง ซึ่งรวมถึงผลงานชิ้นสำคัญจำนวนมากที่ถูกเก็บไว้ในห้องสมุดและคลังเอกสารต่างๆ การค้นพบครั้งนี้ทำให้โลกได้ตระหนักถึงอัจฉริยภาพและอิทธิพลของเขาอีกครั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซฮัน เซบาสติอัน บาค คริติกร่วมยุคที่ได้นำผลงานของวิวัลดีมาเรียบเรียงใหม่เพื่อให้ใช้ในการฝึกซ้อม ความงดงามของบทเพลงของวิวัลดีได้รับการยอมรับไปทั่วโลก ทำให้ในปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งใน คริติกที่สำคัญที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ ดนตรีคลาสสิก